ก็เกิดมาจนหรือว่าโจทย์เกิดมาไม่มีเนี่ยมันจะรวยได้ไหมเนี่ย มัน รวยได้แต่ความต้านทานในการรวยอ่ะมันยากกว่าคนที่เขาเกิดแล้วเขามีอยู่แล้วนะแต่ก็มีผลการสำรวจนะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่รวยเนี่ย เขาจนมาก่อนทั้งนั้นเลย แล้วก็อยากจะบอกเลยว่า มันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งอ่ะที่มันเป็นตัวยืนยันว่าเกิดมาไม่ไม่ได้มีไม่ได้มั่งมีไม่ได้มีต้นทุนที่ดีกว่า มันรวยยากจริงครับมันรวยยากเพราะว่าเราขาดโอกาสที่จะเรียนรู้ สื่อ ที่มันจะช่วยทำให้ว่าคนที่ไม่ได้รวยนะเกิดมาจนแล้วมันจะรวยไม่ได้คือมันง่ายๆก็คือต้องหมั่นหาความรู้ศึกษาหาความรู้มากกว่าคนที่เขามีแล้วอ่ะสมัยนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลย เราโฟกัสให้ดีว่าเราอยากจะมีเราอย่าไป ติดลมกับคำว่าเกิดมาจนยังไงก็จน เกิดมาจนมารวยได้เราก็ศึกษาหาข้อมูลหาความรู้และอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่จุดหนึ่งที่คนที่เกิดมาแล้วไม่ได้มั่งมีเนี่ย คือสังคมมันยากที่จะเข้าไปยุ่ง คือไปเกือกกลัวกับคนที่เขามีตังค์อ่ะ คือต่อให้เราอยากจะเข้าไปอยู่กับเขาอ่ะแต่พอเราเข้าไปอ่ะเราจะคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง มันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถ ได้รับความรู้หรือได้รับ mindset ของคนมีนะฮะแต่ก็ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะเราก็ทำได้เราอาจจะอาสาหรืออาจทนแรงเสียดทานสักนิดนึงนะครับแล้วก็เข้าไปพูดพูดคุยกับคนที่เขามีเงินหรือเขาประสบความสำเร็จแล้วอาสาช่วยงานเขาต่างๆเนี่ยหรือว่า ขับรถให้ หรือไปร่วมงานกับเขาอะไปพูดคุยก็คือสองอย่างและศึกษาหาข้อมูลหาความรู้นะแล้วก็หาสังคมที่เขามีเงินแล้วเนี่ยพยายามเอาตัวเข้าไปถึงแม้มันจะยากแต่ก็เข้าไปให้ได้ส่วนอย่างที่สามเนี่ย ก็คือเรื่องของความมุ่งมั่น เราต้องปรับใหม่สี่ลงมือทำอะไรที่เราเรียนรู้มา เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ประกอบการใหม่นะจะท้อหมดแรงหมดไฟภายในสามเดือนอันนี้เรื่องจริงก็เดี๋ยวคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากจะมีตังกี่ล้านภายในกี่ปีเนี่ยเนี่ยคุณสำเร็จเกิดมาจนไม่ใช่อุปสรรคเกิดมาจนคือ แรงผลักดันก็ได้อะ มันทำได้ให้คุณรวยได้อย่าไปกับตัวเองดีที่สุดถูกต้องเลยครับ
ก็อย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้
ถูกต้องครับอย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคที่เข้ามา เราทำไปวันนี้มันคืบไปข้างหน้าสักนิดนึงพรุ่งนี้อีกนิดนึง ร้อยวันน่ะอย่างน้อยมันไปข้างหน้าสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จแน่นอนครับ